สวัสดีครับ วันนี้ผมต๋องพากินพาเที่ยวนะครับ มา พาคุณผู้ ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามเพจของผมพามากินหมูจุ่ม ใต้สะพานพระรามแปดนะครับ นี่นะฮะคือบรรยากาศสะพานพระรามแปดนะครับ ฝั่ง บางพลัดนะครับข้าข้ามมาจากฝั่งพระนครนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ หรือแบงก์ชาตินะครับ อ่านะนี่คือบรรยากาศหมูจุ่มพระรามแปดนะครับอ่ะนี่ฮะบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะครับ ริมน้ำเลยนะครับ มีหม้อหมูจุ่ม นะฮะอ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าและคือบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ
ค่าเสือ ร้อยสิบบาท
อ่านี่คือบรรยากาศนะครับ นี่คือริมน้ำครับนี่คือริมน้ำจริง ๆ นะครับ นี่ฮะนี่ข้ามไปก็ตกน้ำแล้วนะครับเนี่ยริมน้ำของแท้ อ่าอย่าลืมครับมากินจิ้มจุ่มพระรามแปดกันนะครับ ริมน้ำบรรยากาศเย็นๆนะครับ